Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ว่า
ไม่สูงค่านะคะ
ว่า
วันนี้ก็มาพบกับน้องหอมอีกแล้วนะคะ
ยิ้มเนี่ยเลยเหรอ มีอะไร
วันนี้ที่เห็นเรากินกันนี้นะคะก็มาฉลองนะคะที่น้องหอมครบ10,000
เหมือนตา
Subscribe นะคะ แล้วก็มาฉลองกันนะคะ
มันกว้างอย่างนั้นตอนนั้น
ที่จริงคือว่าพี่ FC บอกว่าอยากให้น้องหอมนะคะฉลอง
ยิงมีหลายตัวมีสามตัวเมืองตา มี30ตัวก็ละ
ด้วยหมูกระทะนะคะ ฉลอง10,000 Subscribe นะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ หมูมันเป็นมันติดเชื้อโรคหรือว่าอะไรไม่รู้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้หมูกินเยอะไม่ดีนะคะ ก็เลยไม่ไปซื้อหมูนะคะ ก็เลยซื้อไก่มาทำกินนะคะ อันนี้ทำที่ปิ้งกินนี่ก็คือจะเป็นไก่นะคะ เป็นไก่กระทะนะคะ ไม่มีหมูนะคะก็เลยทำเป็นไก่นะคะ
มันก็ไปกินซุปๆกัน
วันนี้เรามาฉลอง10,000 Subscribe กันนะคะ
หวานน้ำจิ้มเนี่ยเฮ็ดอย่างนี้
ตอนนี้นะคะก็เริ่มกินกันเนาะเพราะว่า
ที่มองตื้มเดียวเอาตอนนี้ตื้มตื้ม
กินตอนค่ำๆนะคะ ถ้ากินตอนกลางวันคืออากาศมันร้อนเกินไปนะคะ เราก็เลือกที่จะกินตอนค่ำๆนะคะ เพราะว่าอากาศตอนเย็นตอนค่ำนะคะ มันอากาศมันเย็นดีนะคะ และอีกอย่างตอนนี้น้องหอมยังไม่อาบน้ำนะคะ เพราะว่ามันร้อนเกินนะคะ ถ้าเดี๋ยวกิน ตอนกินนะคะ เดี๋ยวเหงื่อก็ออกอีกนะคะ ร้อนอีกนะคะ ก็เลยยังไม่อาบน้ำนะคะ กินเสร็จเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำนะคะ
ไอ้หวังคำอันลูกนั่นเดียวนะ เมื่ออยู่ห้องฟังไอ้หลงเมื่อนี่ว่า ที่ห้องไอ้เจ็บหลายกันเจ็บโทรศัพท์เนี่ย
นี่นะคะเป็นไก่นะคะ
นี่นะว่า
ก็อร่อยอยู่นะคะไม่เคยซื้อไก่มาทำกินกระทะ
ว่าเรียนโทรศัพท์ก็กึ่งกลางนะว่าเราเอาจะได้เต้เลยทำเลย
ไม่เคยทำไก่แบบนี้เลยนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ
ของคำรู้มาได้ที่รู้มา
แต่ถ้าเราไปกินในร้านใหญ่ๆนะคะก็มีอยู่เนาะที่มันจะมีเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวนะคะ
แล้วทำผมก็เพื่อนมาจ่อยก็
ก็มีหลายๆอย่างนะคะ
เขาได้เป็นไลฟ์กันว่าโทรศัพท์
แต่ว่า
ให้เกียร์ไหมที่ไหนแก
ที่บ้านนะคะ ยังไม่เคยทำกินเลยนะคะ เอาซื้อไก่แล้วก็มาย่างเป็นแบบไก่กระทะแบบนี้นะคะ แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะคะ แต่มันติดหม้อนะคะ มันติดหม้อไปหน่อยนะคะ ขอตัวกิน
ทำอะไรด้วยนะ
ไก่กระทะก่อนนะคะ
ฮะ
อย่างแรกเลยนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่คอยกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้น้องหอมจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ
ผมมีทางย้อนนั่นน่ะ ติดตั้ง
และจนทำให้น้องหอมมาถึง10,000
ฮะ
Subscribe นะคะ ก็
เดี๋ยวน้ำปลา
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
น้ำปลาโลนะ
ขอบคุณนะคะ
ฮัลโหล
น้ำปลา
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อร่อยมากแต่ยังไม่หมดนะคะ ก็ ป้าๆน้าอาเขาก็ยังกินกันอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนตัวน้องหอมอิ่มมากแล้วนะคะ กินโค้กไปหมด2แก้วนะคะ ก็เลยทำให้อิ่มมากเลยนะคะ ตอนนี้ กินเยอะไม่ดีนะคะ ก่อนนอนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ ฝากให้พี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ